สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 64 วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นเช่นไรมาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel ครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ราคาทองคำ แนวโน้มทองคำ และปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองคำปรับลดลง เมื่อวานนี้Gold Spot เคลื่อนไหวบริเวณที่ 1,772 เหรียญ ถึง 1,788 เหรียญครับ ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า ท่ามกลางนักลงทุนประเมินสัญญาณที่แตกต่างกันของบรรดาสมาชิกเฟดในการปรับขึ้นดอกเบี้ย และรอคอยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเพิ่มเติมที่เป็นมาตรวัดแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ ซึ่งราคาทองคำตลาดโลกปรับลดลงที่ 0.2% ที่ระดับ 1,774 เหรียญต่อออนซ์ สัญญาซื้อขายทองคำปรับลดลงที่ 0.4% ที่ระดับ 1,776 เหรียญต่อออนซ์ ราคาทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อที่ 26,750 บาท ขายออกที่ 26,850 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 26,272 บาท และขายออกที่ 27,350 บาทครับ ดัชนีดอลลาร์ทรงตัวต่ำกว่าระดับสูงสุดในรอบ 11 สัปดาห์ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าสกุลเงินหลักส่วนใหญ่ และค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงครับ ซึ่งนักวิเคราะห์อาวุโสจาก OANDA คาดว่าราคาทองคำจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบท่ามกลางการขาดทิศทางที่ชัดเจน และมุมมองที่ขัดแย้งกันจากบรรดาสมาชิกเฟด รวมทั้งกระแสข่าวต่างๆ เหล่านักลงทุนให้ความสนใจไปยังข้อมูลผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่จะออกมา ข้อมูลเงินเฟ้อของดัชนีราคาผู้ผลิตสหรัฐในวันศุกร์นี้ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในสัปดาห์หน้าครับ นักวิเคราะห์ทางเทคนิคของรอยเตอร์ระบุว่า ราคาทองคำตลาดโลกอยู่ในทิศทางขาลง และอาจทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,769 เหรียญต่อออนซ์ ซึ่งหากต่ำกว่าแนวรับดังกล่าว อาจจะเห็นราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบที่บริเวณ 1,734 เหรียญ ถึง 1,744 เหรียญได้ครับ และช่วงดึก Gold Spot พุ่งขึ้นสู่ระดับ 1,784 เหรียญ ซึ่งเมื่อวานสมาคมค้าทองคำในประเทศไทยปิดตลาดที่ระดับ 1,776 เหรียญครับ ซึ่งบวกขึ้นมา 8 เหรียญ ถ้าหากช่วงเช้านี้อยู่ในระดับนี้ จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำสามารถพูดคุยทักทายและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาทาง TEWAN CHANNEL จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้ฟังทุกวันท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์และไม่พลาดการติดตามข่าวสารใหม่ก่อนใครกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับในส่วนของช่วงเปิดตลาดเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าทิศทางทองคำจะเป็นเช่นไรทาง TEWAN CHANNEL จะอัปเดตราคาทองคำให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนใครครับสวัสดีครับ